สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดเฮียนอยู่ระยองแล้วครับผม มาเบิ่งกันเลยสภาพบ้านที่บ่มีคนอยู่ อยู่ระยองมา คันที่เว้าก็บ่ได้อยู่ในบ่อนี่ก็ 5-6 เดือนได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเพชรกับสาวมนต์ก็ขึ้นไปมุกดาหาร ตั้งแต่เดือนเมษามั้ง คันจำบ่ได้เนาะ เดือนเมษาหรือเดือนพฤษภาเนาะ ลงไปเฮ็ดเฮียนอยู่มุกดาหาร ก็ 6-7 เดือนพี่น้องเอ้ย ประมาณ 6-7 เดือนเนาะ บ่ได้พ้อกันครับผม สภาพก็สิฮกแน่ เพราะบ่มีคนอยู่ครับผม ก็มีปู่กับย่าเพิ่นก็มาทำความสะอาดเรื่อยๆอยู่ เพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ ส่วนอันทางหลังบ่าวเพชรเป็นบ่อเนอร์เซอรี่กุ้งน้อย เขาเจ้าสิเลี้ยงครับ ผู้ใดติดตามมาแต่โดนก็สิฮู้จักเนาะ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเฒ่าแก่นะ แต่ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงกุ้ง เพราะว่าเลี้ยงยากครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปปลูกทุเรียน เลยพาตาพ่อไปปลูกทุเรียน ช่วงนี้กุ้งเพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้เลี้ยง ก็เลยบ่ได้เห็นอันใบพัดน้ำตีกุ้งให้ คือยังบ่าวเพชรเคยอยู่เนาะ แต่กี้คันบ่าวเพชรอยู่ในบ่อกุ้ง เฮาก็ได้ถ่ายบ่อกุ้งให้เบิ่ง ถ่ายกุ้งให้เบิ่ง ช่วงนี้เพิ่นพักอยู่ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงพี่น้อง ยามใดฤดูใดมันเลี้ยงได้ เพิ่นยังสิกลับมาเลี้ยง คือจั่งใดนี่แหละครับผม ช่วงนี้เพิ่นเลยไปหาปลูกทุเรียน อันนี้ก็ต้นไม้ที่ตาพ่อกับเฒ่าแก่เพิ่นตัดออกว่าเพิ่นสิปลูกทุเรียนหมดพี่น้อง ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ เพิ่นว่ามันบ่ได้ใช้ประโยชน์หยัง เพิ่นเลยสิปลูกทุเรียนครับผม นี่อันก็เฮียนปู่กับย่าเพิ่น ปู่กำลังเฮ็ดหยัง กำลังเตรียมตัวไปเฝ้ารถแมคโคร ปู่ก็ได้ เพราะว่าลาวต้องไปคุมเหมือนเขาเจ้าถมดิน เฒ่าแก่เพิ่นนี่ถมบ่อกุ้งเลยเด้ อันนี้ก็ตาพ่อกับย่าเพิ่นก็มาเสียหญ้าไว้นำแน่ มื้อใดเพิ่นมาเพิ่นว่างเพิ่นก็มาไถหญ้าออกให้ สภาพก็โอเคพี่น้อง เฮียนน้อยหลังนี้มันก็เป็นเฮียนที่เฮาที่อยู่มาเป็นสิบๆ ปีพี่น้อง มันก็มีความผูกพันคือกันเด้ บ่าวเพชรก็ฮักเฮียนหลังนี้บ่ต่างหยังจากเฮียนอยู่มุกดาหารเลยพี่น้อง ต้นมะขามก็ยังอยู่คือเก่า ดกคือเก่าครับผม เป็นเพิ่นฮ้ายลูกเพิ่นพี่น้อง <laughs> ในอันแม่กับลูกฮ้ายกันละพุ่น จั่งใดก็ฮักคือเก่าพี่น้อง แต่ตราบใดเฒ่าแก่เพิ่นยังคันได้มีโครงการเปลี่ยนหยังไป เฮาก็มาเล่นอยู่นี่คือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ส่ำพ่อคนหนึ่ง ก็มีโอกาสเดือนหนึ่งเฮาก็สิมาจักเทื่อ 2 เดือนมาจักเทื่อคือเก่าล่ะ เพราะว่าพาน้องมานามาเล่นนำปู่ มีพี่น้องถามว่า คันเฮ็ดเฮียนอยู่มุกดาหารแล้ว สิย้ายไปอยู่มุกดาหารเลยบ่ ก็บ่ได้ย้ายไปเลยพี่น้อง เพราะว่าก็สิมาเล่นคือเก่า ถ้าเฮียนหลังนี้เฒ่าแก่เพิ่นคันได้ทุบถิ่ม เพิ่นคันได้เฮ็ดโครงการแนวอื่น เฮาก็มาเล่นมานอนคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ส่ำพ่อเฮาคนหนึ่ง อยู่นำเพิ่นมาเป็น 10 ปี เพิ่นก็บ่ได้ให้คนอื่นมาอยู่ เพิ่นก็ยังให้บ่าวเพชรกับสาวมนอยู่คือเก่าครับผม เพิ่นดีนำเฮาส่ำเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็ปลูกทุเรียน เพิ่นเลยบ่ค่อยได้มานั่นเบิ่งบ่อกุ้งปานใด แต่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงกุ้งแล้วเด้